ช่วงสงกรานต์นี้เอาไปใช้เนี่ยนอกจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ย PPV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะรวมถึง Fortuner คันนี้ด้วย ผมให้ไปใช้เลยขับฟรีอีก 60 วัน เพราะฉะนั้นเอาเงินไปใช้เที่ยวให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ อีก 60 วันค่อยมาผ่อนเอานะฮะ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะ เห็นสีไหมแจ่มมาก Fortuner จริงๆ มีเข้ามาเรื่อยๆที่ Exclusive แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เอามาเน้นคันนี้เพราะว่าสีเนี่ยแหละครับ สีน้ำเงินนะปกติเราเห็น Fortuner เนี่ยสีเนี่ยจริงๆต้องบอกในถนนเนี่ยน้อยมากนะ แฟนพันธุ์แท้หาสีน้ำเงินคันนี้ใช่เลย เพราะสภาพสดจริงนะสภาพสดมาก รถก็ได้ปี 2018 ซึ่งเรียกว่าเป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ 2018 เนี่ยแน่ ๆ ได้คือดิสหลังนะ ที่เราเห็นนะครับ เนี่ยมีดิสเบรกล้อหลังนะ มีนี่ไอตัวบันไดข้างนี่จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ข้างในนี่ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วด้วยนะ เรียบร้อยเนี่ยไปดูกันนะ ได้เบาะไฟฟ้าเรียบร้อย ตัวนี้เรียกว่า minor change option เต็มนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเบาะไฟฟ้านะได้เบาะไฟฟ้า คู่หน้านะครับ ตัวนี้ option มาเต็มแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากและที่สำคัญสีที่ผมบอกเนี่ย สีตัวนี้ไม่ค่อยเห็นจริงๆนะน้ำเงินคันนี้สีสวยจริงนะฮะและสภาพเนี่ยวิ่งไม่เยอะปี 2018 ก็รถเนี่ยประมาณ 5 ปีเต็มเพราะตัวนี้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมเห็นนะกุมภาพันธ์นะกุมภาพันธ์ปี 2018 เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย 5 ปีเต็มแล้ว วิ่งอยู่142,000ปีหนึ่งเนี่ยวิ่งไม่ถึง 30,000 โลนะสภาพสวย สวยไม่สวย สดไม่สดเรามาดูกันก่อนนะ หาสีน้ำเงินนะรีบมาดูคันนี้ก่อนเลยนะ ก่อนจะพลาดนะครับ นี่ข้างในนะ นี่ดูเลย นะ ฝาหน้าเดิมหมดนะ สวยกริบเลยโครงสร้างสวยนะ แล้วก็น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างดีนะ สติ๊กเกอร์ครบนะครับ ตัวคานนี่คานเดิมนะ นี่สีเดิมหมดเลย คานเดิมนะครับ ซอกด้านข้าง ผนังข้างเดิมหมดนะครับ เพลทตัวนี้เดือน February ปี 18 ก็คือผลิตปี 2018 นะ คือเดือน February ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ก็ 5 ปีเต็มแล้วจริงๆ แต่ดูจากสภาพสวยกริบเลยนะ มาดูด้านหลังด้วย สวยไม่สวยมาดูด้านหลังอีก นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ Fortuner แน่นอนมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้ว ตัวนี้ออกโตโยต้าธนบุรีนะรถสภาพเดิมกริบเลยนะครับ นี่ หลัง sealer เดิมหมดนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะ รถสวยนะ ผนังข้างนี่ตัวถังสวยหมดเลยนะฮะเนี่ยจุด spot รอยอาร์คเดิมหมดนะฮะรถสวยมาดูด้านล่างกันด้วยว่าสวยจริงเปล่านี่มาให้ดูด้านล่าง เนี่ย สวยจริง ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะครับเนี่ยสภาพสวยมากแล้วดูโครงสร้างเนี่ยตัวผนังเนี่ยซีเนี่ยฮะตัวซีลยังอยู่เดิมเดิมหมดนะรถไม่มีแม้กระทั่งโดนแตะโดนอะไรมาไม่มีแน่นอนรถสวยนะทั้งด้านบนด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเนี่ยสดใหม่ขนาดไหนนะครับ ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะเบาะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มเพราะเป็นตัว 2.4 ตัวนี้เป็น 2.4V ขับ 2 นะตัวที่ขายดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละนะครับแล้วก็สภาพอย่างที่เราเห็นเนี่ยเบาะเบอะเนี่ยตึงนะ firm แน่นเลยสภาพสวยรถ 5 ปีไม่น่าเชื่อสภาพสวยแบบนี้นะครับมาดูด้านในกันนะ นี่ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนโอ้เสียงแน่นปึ๊บเลยนะสภาพเครื่องดีมากนะครับ บอกก่อนนะหาสีน้ำเงินไม่ได้หาง่ายนะ นี่เลขไมล์142,000นะครับ142474ถือว่าวิ่งน้อยนะปีหนึ่งอย่างที่บอก5ปีเต็มก็วิ่งปีนึงไม่ถึง 30,000 โลแล้วก็สภาพภายในนี่ก็บ่งบอกถึงสภาพที่สมบูรณ์จริงนะครับเนี่ยหนังพวงมาลัยตึงเปรี้ยเลยเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ผมให้เรียกว่า 99% เลยดีกว่านะแล้วก็เนี่ยพวกนี้ถ้าใช้ยาวๆเนี่ยมันจะนิ่มมันจะย้อยนะอันนี้ไม่มีเลยนะตึงสภาพหนังยังดีมากอยู่เลยนะครับเนี่ยออปชั่นภายในเต็มนะตัวนี้ มี Navigator ให้ด้วยนะตัวนี้ได้เนด้วยนะครับก็เรียกว่าจัดเต็มมาแล้วนะ Fortuner เป็นรถหรูที่ทุกคนมองหาอยู่แล้วนะครับแต่สำคัญคือคันนี้เนี่ย ใครหาสีน้ำเงินรีบมาหารีบมาเอาเลยรถสภาพสวยไม่น้อยนะแล้วก็ประวัติดีไหมเรามาดูกันนี่ประวัตินะครับ รถนะครับรถคันนี้เนี่ย เป็นรถบริษัทนะครับ เป็นรถบริษัทอันนี้ขออนุญาตไม่ให้ดูนะเป็นของใครนะแต่ว่าเป็นรถบริษัทนะครับมือเดียวจริงๆนะฮะ ดูแลรักษาถึงนะตัวนี้รถบริษัทคันนี้นะครับ นี่ต่อทะเบียนต่อภาษีเรียบร้อยแล้วถึงปี67เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะอันนี้ต่อถึง67ยาวๆเลย อันนี้ดูแลมือเดียวจริงๆนะครับรถบริษัทรถประจำตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยบอกให้เลยเป็นรถผู้บริหารคนดูแลเขาดูแลใช้รักษาดีอยู่แล้วนะครับราคาล่ะคุ้มไหมราคามาดูกันนี่ราคาคุ้มแน่นอนนี่2018แท้นะครับ วิ่งอยู่ 142,000ราคา 999,000 บาทโอ้โหไม่ถึงล้านแล้วนะรถคันนี้เนี่ยที่สำคัญนะเดือนนี้เนี่ยผมมีแคมเปญพิเศษให้ด้วยเดี๋ยวผมสรุปข้างนอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับออกห้างเนี่ยประหยัดไปแล้วอยู่ประมาณ 500,000 แล้วนะครับ ประหยัด 500,000 กว่าแล้วคุณได้รถสภาพแบบนี้ผมว่าหายากนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแคมเปญพิเศษเรามีอะไรกันให้ด้วยนะครับในเดือนเมษายนนี้นะคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะคนนี้เนี่ย 999,000 บาทนะตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้แน่นอนจ้ะเพราะจัดได้เต็มเต็มล้นๆเลยนะแล้วก็สำคัญก็คือผ่อนเดือนหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นเศษๆนิดหน่อยนะหมื่นไม่ถึง 15,000แน่นอนนะครับอันนี้คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของ Fortuner คันนี้ได้นะเอาไปขับใช้ช่วงสงกรานต์รีบเอาไปขับเลยแล้วก็สำคัญนะครับช่วงสงกรานต์นี้เอาไปใช้เนี่ยนอกจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ย PPV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะรวมถึง Fortuner คันนี้ด้วย ผมให้ไปใช้เลยขับฟรีอีก 60 วัน เพราะฉะนั้นเอาเงินไปใช้เที่ยวให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ อีก 60 วันค่อยมาผ่อนเอานะฮะฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ให้ขับฟรีอีกถึง 60 วันเลยเต็มนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถช่วงสงกรานต์อยู่ รีบเข้ามาจับจองกัน สีน้ำเงินแบบนี้หายากนะครับ ใครหาสีน้ำเงินสวยๆสดๆแบบนี้อยู่ รีบเข้ามานะฮะที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ รถสวยๆ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อติดตามรถคันใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ